อยากรู้ไปอยากรู้แบบว่าแต่ละรูป เป็นยังไง นี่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 สำหรับคนที่สงสัยใช่ไหมว่า ไอ้รูปนี้มันคือรูปอะไร นี่มันคือรูปนี้ น่ารักปะ น่ารักปะ น่ารักปะมันคือรูป ให้พวกเธอแบกเรา มันคือรูปเรานั่งอยู่บนหัวของแฟนหมาไงล่ะ น่ารักมะ น่ารักเนาะ เออ น่ารักเหมือนพวกเธอเลย เนาะ <laughs> ใช่ พวกเธอมีกล้าม พวกเธอแข็งแกร่ง เธอปกป้องเราได้ แล้วเราก็จะปกป้องเธอด้วยการเป็นภาระอยู่บนหัว กินน้ำแป๊บ เนี่ย น่ารักไหม เรานั่งดูทั้งวันเลย น่ารักมากๆเลยนะรู้เปล่า หมายถึงพวกเธอน่ารักมากๆเลยนะ
君の虜になって。
นี่นี่นี่เราชอบเราชอบอันนี้ด้วย อันนี้ก็น่ารัก นี่มันเป็นรูปให้พวกเธอ รูปหัวเรา อันนี้ อันนี้เอาไว้ไอ้พวกที่บอกว่าเซอร์ถา เช่น ดนวย เออ นี่นี่นี่มาดูรูปต่อไปเลย รูปนี้ร้องไห้ รูปนี้เอาไว้งง เออ รูปนี้เป็นรูปงง แบบว่า เอาไว้เวลาเสียใจ ที่พวกเธอไปไหน ลืมกันหรือยัง ยังไม่ลืมกันใช่ไหม เรากลับมาแล้วนะ ไหนรูปหัวเราหน่อย หัวเรายัง